สินค้าของกะละแมแม่ทิมมีอะไรกันบ้าง ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะจะอยู่ที่กะละแมแม่ทิมค่ะ เป็นสินค้า OTOP ของจังหวัดพัทลุงนะคะ เราจะมาดูกันว่าสินค้าของกะละแมแม่ทิมมีอะไรกันบ้าง ตามมาเลยค่ะ
กะละแมแม่ทิม ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 151 หมู่บ้านเสน่ห์เจริญ ตำบลคูหาสวรรค์ อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง กะละแมแม่ทิม มีการปรุงแต่งรสและสีสัน โดยมีด้วยกันทั้งหมด 3 รส 1. รสทุเรียน สีเหลืองจากขนุนและทุเรียน สีดำจากกาแฟ และเสริมคุณค่าทางอาหารด้วยงาขาว มีการปรุงแต่งกลิ่น และ 3. รสใบเตย ทำมาจากกลิ่นใบเตยจากใบเตยหอม กะละแมแม่ทิม ตั้งขึ้นโดยคุณแม่ทิม จินดาพันธ์ ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2500 ปัจจุบันส่งขายจังหวัดใกล้เคียง เช่น จังหวัดสตูล ตำบลปะดังเบซา อำเภอสะเดา ในตัวเมืองหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส จังหวัดตรัง จังหวัดนครศรีธรรมราช และจังหวัดสุราษฎร์ธานี บริเวณสนามหลวง และยังส่งขายต่างประเทศ เช่น มาเลเซีย และสิงคโปร์ กว่า 60 ปีแห่งความอร่อย ด้วยรสชาติที่โดดเด่นและมีเอกลักษณ์เฉพาะ กะละแมแม่ทิม จึงเป็นสินค้า OTOP สุดยอดของฝากจากจังหวัดพัทลุง